ไอ้เบสกูจะมีเอ้ยฟรึม
โอ้ย ก่อนได้นะพี่
ปืนใหญ่กระสุนมนุษย์
อะไรวะนะพี่เวทหลบแล้วไปโดนพี่กรณ์ตาย
ไอ้ได้อากอนนี่แล้ว
น่าลบ
แล้วจังหวะนี้ฮะ
โอ้โหแปด
สำหรับกาลีมิดเลนฮะ ทำการ
มันล้างไปแล้ว ไม่มันติดแล้ว
ชุม
โยนติดทันไหม
ปืนใหญ่กระสุน
สวย
มนุษย์ยู
จ้าไปไหนพี่ จะมิดหลอดแล้วเมื่อกี้1 เมตร
เอ้ย ยังไม่จบอ่ะน้องยังไม่จบกับพี่ชิปปะ ฮะ
หิวว่ะ
น้องยังไม่จบกับพี่ชิปปะ
หิวว่ะ
โอ้โห
หิวว่ะบอก
อ๋อ
ก็เหมือนจะโกงนะแต่ว่าก็มันก็ทำอะไรเวทไม่ได้
อุ้ยขอบคุณมากเพชร
กูหนีดิ
ปืนใหญ่กระสุนมนุษย์ยู
โอ้โหกูหนีมาโดนไอ้นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยจับกูนี่ผมยับเลยนะ
เอ้ย ไม่ได้ยิงใครยิงอะเมื่อกี้ฝ่ายนู้น
ก่อนนึกว่าไอ้เหี้ยนี่ขึ้น
อุ้ยรอดได้ไงเนี่ย
เอ้ย บอลเลนไปไหนเอ้า
ปืนใหญ่กระสุนมารุตยู
น้อยใจแล้วน้อยใจแล้ว
อุ้ยก็จบ เฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ยไอ้น้อง ไอ้น้องโอ้โห
เอวหวานนี่หว่าหมอนี่มันเอวหวาน
โอ้โหดึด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 เลยอะว่า สักพักกระสุนลอยมาเฮ้ย
นี่ยิงมาดิ
มันไงเช็คด้วยมันยิงเช็คด้วยยิงโดนกู
ดุ้งเลยกูเมื่อกี้
ก่อนกันก่อน
นี่ไง
มีสองเลย
ดูดดีวะ
ป้าเก็บไปวิสุดท้ายไม่ตายจ้า เอ้า
ปืนใหญ่กระสุนมนุษย์ยู
ทำไมน้องแปดแล้วมัน เฮ้ยช่วยพี่เพชรหน่อยพี่เพชรแอคอยู่
ปืนใหญ่กระสุนมนุษย์ยู เอาดิเอาดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันยังไงมันก็ต้องหนี
รอใจเย็นมาพี่
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วจังหวะ
เรามี
ชุมอ่า
นี้เรียบร้อยแล้ว
มีบท
โอ้โห
จับจะสู่อยู่บนอ่ะ
อยู่นี่4ตัวจะเอากี่ตัวทดเอาเลยเพื่อนมัน เดี๋ยวกู
จับแล้ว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 ล่าสุด
ลด damage ให้กูลด damage ให้เล่นเลยเพื่อน
เอาเยอะก่อนขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แบทแมนมันอยู่ใกล้ๆเราลด damage ไปก่อน
กูคอยกันมึงให้อยู่
นายน้องแฟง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 
ไอ้ แล้วกินมาเก็บงานให้แปะเออ เอาแล้วเรียกกลางได้ไงเราก็จบบนดิ
จบบนจบบนพี่จบบนจบบน
เรียกกลางเราก็จบบนเลยดิ ปืนใหญ่กระสุนมนุษย์ยู
เอาเว็บนะครับเว็บนะครับเว็บนะครับ
เอาเจ็บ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 
เว็บใหม่เราเว็บใหม่เราเว็บใหม่ใจเย็นพี่
เว็บใหม่คืออะไร จิโอโน่ก็เพียงพอแล้ว
เยอะ